สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับอยู่กับเกมนะครับที่ชื่อว่า Roblox Arsenal ครับ นะครับเป็นเกมที่เรียกว่าเก่าโคตรๆครับ5-6 ปี7 ปี10 ปีแล้วนะครับเกมนี้ เป็นเกมในตำนานนะครับเกมยิงปืนที่ถือว่า คนเล่นเยอะทุกวันครับหมื่น หมื่นขึ้นทุกวันครับ ก็วันนี้จะมาฉลองนะครับ100 ล้าน sub เอ้ยไม่ใช่131 sub นะครับ ก็ไม่ค่อยได้ฉลองเพราะว่า เวลาไม่ค่อยมีครับ ไปทำนู่นทำนี่แบบ และ นั่นแหละนะครับนี่ก่อนอื่นนะครับมาดูว่า stat ของผมนะครับ headshot 50.2%โอ้โหเยอะมากครับ kill ต่อหนึ่งราวมั้ง หนึ่งนะครับ หรืออะไรไม่รู้ 1.25 25 career kill ครับเป็น kill ที่ฆ่าทั้งหมดนะครับ 8,588 ครับ ส่วนเลเวลตอนนี้ก็103ฮะ อันนี้คือการชนะของผม 37.8% โอ้ถือว่าน้อยครับ เยอะบ่าไม่รู้ เยอะแหละ ชนะไป184ครับโอ้โหเยอะเยอะเยอะ เล่นไป303ครับอุ้ยเยอะเยอะเยอะครับ อันนี้คือรวมทั้งหมดคือ487ลาว แสดงว่าผมชนะอ้าว เอาทีอ้าวผมชนะน้อยกว่าครึ่งครับ ESP อะไรเนี่ยอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน ใส่ไป emote ไป อุ้ย ไฮไลท์อะไรเนี่ย มี wrap skin ด้วยผมใส่ skin ดีกว่าครับคุณผู้ชม skin เป็นนี้แรปเลย Rocket Arms อันนี้เอาออกดีกว่าเป็นนี่เฮลิคอปเตอร์อะไรเนี่ย นี่มานี่ มาเลยเหรอเนี่ย นี่ แล้วดาบแบบนี้คือตัวผมครับนี่เต็มเลยอันนี้คืออะไรไม่รู้อะ นี่ครับ
Show me what you're made of.
เลย ผมก็โหแล้วนี่แล้วดาบโอ้โหโคตรเท่ หมุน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  ตายเลยครับ แล้วก็ไอคลิปนั้นก็จะใกล้จะ10,000แล้วครับ
Kill them all.
ใกล้ละใกล้จะ 10,000แล้วครับ
Make them suffer.
คลิปในตำนานนะครับ คลิปเอฟเฟกต์ oh my god เยอะๆนะคลิปนั้น
Hey, you got it. Excellent.
โอ้ไม่ตายครับ โอ้เมื่อไหร่จะตาย
Hey, you got
ว้า
it. Excellent.
ตายแล้วนะครับมา เฮ้ยคุณผู้ชมผมแฮกเกอร์นะครับ เมื่อกี้ผมเห็นเขาด้วยฮ่า
Хорошо, you got him.
เออตายเลยครับ อ้าว เฮ้ยนี่
Хорошо, you got him. Nice, nice head.
เฮ้ ยดีครับโหดเกินครับตอนนี้
Хорошо, you got him. Wow, you blew his brains out.
ว้า ย
Nice.
เสียงให้เหลือเท่านี้ดีกว่า ตายซะ
Хорошо, you, hey, you, hey, you got him.
โอ้เกือบหัวหมดแล้วนะครับเมื่อกี้เก่งโคตร
Excellent.
ตายให้หมด ตายออก ตายแทนตายแทนด้วย ตายซะ
Хорошо, you, wow, you blew his brains out.
เอาตายหมดเลย
Nice.
อุ้ย อ๋อ
Хорошо, you, good shot. You,
headshot ออครับ
you blew,
headshot ออ
nice headshot.
headshot ออ
Good shot.
headshot หมด เลยโอ้โห
You got his head.
เก่งเกินครับ
Хорошо, you got him.
headshot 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 โอ้โห เดี๋ยวโม โอ้ยฆ่ามันเพื่อนฆ่ามันฆ่ามันเอ๊ะ อู้ headshot ครับ
Хорошо, you got
เกมผมเรียกได้ว่าโคตรเก่งแล้วตอนนี้ ครับ โอ
You did it!
้
Nice work!
ฮ่าฮ่าฮ่า วิครับ2 นาที 31 วิครับถึงว่าไวครับเริ่มต้นได้สวยครับ นี่ เอาเรา laser tag นี่ laser tag กับ Matrix ครับ Matrix ด่านที่โคตรดี ด่านที่แบบ ได้แบบ1 นาทีแบบ แน่ๆนะครับด่านนี้คือด่านแบบสามารถ spawn kill ได้โคตร โคตรเยอะนะครับ spawn kill คืออะไร spawn kill แบบ เกิดมาก็ฆ่าเลยอะ
They are stupid to think they will win.
แบบโดนเฮ้ยเอ้ยนั่นเกิดแล้วฆ่าเลยครับตายเลยทีเดียว
Nice headshot.
โอ้
Good shot. You got nice headshot.
ฆ่าทิ้งหมดเลย
Wow, you blew his brains out. Nice.
ทิ้ง
Хорошо. Good shot. You got his head. Hey, you got him. Hey, you got him. Nice headshot.
คุณผู้ชมแล้วเขาจะบอกว่าผมแฮกเกอร์วะเนี่ย
Good shot.
ผมเก่งคนครับดูโอ้โหดิ
You Хорошо. You got it.
ผมฆ่าหมดเลยว่ะโอ้ยแป๊บเดียว17ครับไม่ถึง10วิวน่ะ
Oh my God!
จะถึงไม่รู้ แต่โคตรไวครับเมื่อกี้
Хорошо. Nice headshot. Good shot. You got his head.
โอ้
Хорошо. You got
ยเก่งเกิน
Good shot.
เก่งเกินแล้ว
You got his head.
มาเดี๋ยวค่ายหมดเลย
Хорошо. You got. Wow, you blew his brains. Good shot. You got his head.
ตายหมด เลย
Хорошо. You got him. Hey, you got him. Excellent. You win this with honor, brother.
ย บ้าครับ1 นาที โอ้ย
Oh my God!
เฮ้ย
Oh my God!
1 นาที 12
Oh my God! Oh my God!
โคตรเก่ง ครับโคตรเก่งครับไม่มีใครทำอะไรผมได้ครับโอ้โห
Oh my God! Oh my God!
เฮ้ย 1 นาที 2 วิ เวลาใหม่เลยเวลาใหม่เวลาใหม่เลย เก่งเกินนะ โอ้โหเก่งเกินแล้วครับเก่งอะไรขนาดนี้ครับ บอกแล้วไม่มีใครล้มผมได้ครับโอ้ที่หนึ่งของโลกครับโอ้ย
Oh my God!
เก่งจัดครับ โอ้ตายเลยทีนี้โม้เกินครับโม้เยอะโม้เยอะ โม้เยอะ หน่อย
Nice headshot.
เฮ้ยตายเฮ้ยอ้าวไม่ตายเว้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ตายเหรอ เอา ดี
Hey, you got him.
เฮ้ยครับ มา มาตาย
Nice. He lost a leg. Hey, you got him.
เอื้อ โดน headshot ไม่โดนตัวเฉย ปืนนี้ปืนแรงครับปืน laser tag
Hey, you got him. Good shot, mate. You got his head.
ฆ่าหน่อยเพื่อนฆ่าหน่อย ทำลายสถิติตัวเองเฉยนะครับ1 นาที 12 วิโคตรไว ถ้าแบบ59 วินี่โห
Hey,
ไวเกินนะ
got him. Very good shooting.
อะไรเพื่อน
Hey, you got him. Very good. Hey, you got him.
ตายหมดเลยครับ
Wow, you blew his brains out. Nice.
เกือบ
Nice headshot. Very good shooting. Good shot, mate.
ตายหมดเลยครับ
His head.
มือผมโคตรสั่นเลยตอนนี้
Good shot, mate. You got his head. Very good. Nice headshot.
ตายหมดแล้ว
Very good shooting.
ดูคุณผู้ชมผมไม่ตายแล้ว
Good shot, mate.
ตายแค่รอบเดียว
His head.
ตายหมดเลย วู้ GG ครับกี่ทีวิ2 ที 15 วิเฮ้ย เฮ้ย อันนี้คือด่าน เดี๋ยวนี่คือด่านที่ผมได้2 ที 15 วิเหมือนกันวะหรือว่า2 ที 12น่าจะ2 ที 12โอ้โห ไม่ทันนะคุณผู้ชม เกือบจะประวัติศาสตร์ซ้ำรอยละ เกือบว่าตาย3ไหมครับ ตายโคตรน้อย
Kill them all. Make them suffer.
เกมในตำนานเอ้ย เราจะเล่นประมาณ3หรือ2ครั้งนะครับ ประมาณนั้นอ๋อไป
Хорошо, you got him.
ตายหมด
Wow, you blew his brain. Nice headshot. Хорошо, you got him. Hey, you
ตายครับ
him. Excellent.
นี่อ๋อเขาหนีเว้ย
Nice headshot. Good shot. You got his head. Wow, you blew his brains out. Nice.
ได้แล้วครับผม
Good shot. You got his head.
เฮ้ยอะไรอ่ะคุณผู้ชมครับขอหน่อย
You
หัวแตกครับ
brother.
อู้1 ที 13 วินะเยอะเยอะเยอะไปน้อยครับนี่ headshot พูดเยอะครับตอนนี้ผมแบบ undefeatable ครับ ไม่มีใครล้มได้ครับ เก่งจ้าครับด่านบีชเดอร์ตอนนี้ด่านทะเลทรายทะเลสาบทะเลทรายโอ้โห sniper ของไอ้ครับแล้วด่าน4ทีมมาอ่ะเอาไหนบอก4ทีมเขาโกหกผมครับเกมไม่ดีครับ
Very good. Nice headshot.
โดนดักฆ่าครับ
Hey, you got good shot, mate. Hey, you got it. Wow, you blew his brain. Good shot, mate. You got his head. Wow, you blew his brain out.
โอ้ตายครับ ไม่ไหวครับ
Wow, you blew his brains out. Nice. Hey, you got very good shooting. Nice headshot.
มาดิ
Wow, you blew his brains out. Hey,
กระโดดยิงครับ
very good shooting. Very good shooting. Nice headshot. Nice headshot. Nice headshot.
หู
Hey, you got it.
Camper ครับผมคือ
You blew his brains out.
camper อันดับหนึ่งของโลกครับ
Hey, very good shooting. Very good shooting. Nice headshot. Wow, you blew his brains out. Nice.
ใครสู้ได้นี่บอกเลยครับ เอ้า
Hey, you got it.
อะไรอะครับ
Nice one.
เอาสู้อะไร เอา1 นาที 38 วิอะไรเนี่ย เก่งเกินครับ เก่งฟูครับโอ้โห
Oh my God!
1 นาที 38 วิว้าวอัดไปแค่15 นาทีครับ หรือว่าพอแล้ว พอแล้วนะ เออว่าผมว่าพอแล้วนะ เดี๋ยวด่านเนี้ยจบปั๊บพอเลยครับ
Do this quickly, all right?
เฮ้ย 4 ทีมครับ สีเขียวครับแคคตัสผมเป็นกระบองเพชร เจอครับเราเจอครับ เป็นแทงเกอร์ครับตอนนี้
That's how you do it.
อะไรวะ
Nice headshot.
อ้าวโอ้อุตส่าห์ใจนี่หน่อย ไหนวะหมด
Hey,
ตายหมด
you got him.
เฮ้ยเฮ้ยคุณผู้ชมแล้วผมฟิกไปโดนด้วย บ้าไปแล้วผมฆ่าตัวนั้นตายด้วย มัน2 ทีกว่าๆผมว่าเวลานี้
That's how You do it. Good shot. You got his head. Good shot. You got his head.
มาดิ พี่ครับ มีอยู่
That's how you do it. That's how you do it. Wow, you blew his brains out.
ไปครับ
Nice.
เอาหน่อยเพื่อน ครับ
Good shot. You got his head. Nice headshot.
ไปไหนหมด
Hey, you got him. Good shot.
มา
You got his head.
เดี๋ยวหัวแตกให้หมดเลย
That's how you do it.
ตายกันให้หมด
Hey, you got him.
คนหายไปแล้ววะเนี่ยอย่าบอกผมฆ่าเยอะเกินฆ่าโหดเกินครับ คนหายไปเลยเหรอ
You did it.
เฮ้ย
Nice work.
ดีที่ผมไม่ยิงเมื่อกี้2 ที 43 วิ นู้ยโหดเกินครับ เกมนี้คือเกมที่ดีมากอุ้ยเอามาอันเดียวพอละอันเดียวพอละผมได้ Legacy Competitive ไงผมจะปิดด้วย Legacy Competitive นะครับ ด่านโหดเฮ้ย7ทีมมาครับเคนอ้าวคิดขั้น Chaos ผมเปลี่ยนเลยผมเป็นสีเหลืองดีกว่าครับ
Kill them all. Make them suffer.
จะได้ครบแล้วครบสีครับ เดี๋ยววะ
Nice headshot. Hey, you got him.
อยู่ไหนกันหมด
Excellent.
มาบ้างโอ้นี่ไง ไปไหนหมดเนี่ย
Nice headshot.
อ้าวเฮ้ยช่วยด้วยช่วย เฮ้ย เฮ้ยไม่ตายไม่ตายเหรอ
Excellent. You lost the level.
ไม่ตาย แล้วเขามาได้ไงเนี่ย เอาไปไหนหมด ไปนู่นแล้ว ครับได้เวลาแคมปิ้งครับ
Good shot. You got his head. Hey, you got him. Excellent. Nice headshot.
ลงมาก็ตายสิครับ
Hey, you got him.
อ้าว ตายหัวแตก
Excellent.
โอ้โหไม่ทัน
Nice headshot.
อ้าว หายไปเลย
Nice headshot. Hey, you got him. Excellent.
ไม่ต้องมีที่เกิด
What's wrong with you?
โอ้
Don't let him do that.
ยโด น ไม่ทันครับ
Хорошо, you got him. Wow, you blew his brains out. Hey, you got him.
มาดิ
Excellent.
มาออกมา
Хорошо. Wow, you blew his good shot. You nice head. Hey, you got him. Excellent.
อะไรเนี่ย
Wow, you blew his brains out.
โอ้ยผมเกือบแล้ว
Nice.
โอ้ยเห็นไอ้มาโอ้ยเร็วๆผมต้องการชนะครับปิดเกมแบบสวยงาม
Hey, you did it!
โอ้โห สวยครับตานี้
Nice work.
อู้เป๊ะด้วย2 ที 58 วิว้าว พอแล้วครับ นะ เอาละครับก็ครับสำหรับวันนี้ครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ครับกดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับช่องผมด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ฉลองครับ100 sub เย้ มาดูอะไรโค้ชนะครับแบทเชียบ ชุบอะไรเยอะเยอะแยะ ครับสำหรับวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องผมนะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ มีอีเวนต์ด้วยไหม <laughs> ว้าวครับ POV ผมก็ประมาณนี้103ครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ